กิจการของระบบโทรทัศน์ประสบผลสำเร็จในครั้งแรกประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โดยกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคือ เจ แอล Beard และ ซี เอฟ Jenkins ประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกที่สามารถนำกิจการโทรทัศน์แสดงต่อสาธารณชนได้เป็นผลสำเร็จ ต่อมาประเทศต่างๆ ก็คิดริเริ่มมีกิจการโทรทัศน์เป็นของตนเอง เช่นสหรัฐอเมริกา กลุ่มประเทศยุโรปและประเทศฝรั่งเศส ต่างก็มีระบบโทรทัศน์เป็นของตนเอง กิจการของโทรทัศน์ก็ถูกพัฒนาขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันก็ยังไม่สิ้นสุดการพัฒนาระบบโทรทัศน์ของตนเอง สามารถมองเห็นภาพได้อย่างไร สายตาของมนุษย์เรานั้น มีความสามารถที่จะมองเห็นภาพหรือวัตถุใดๆก็ได้ จะต้องมีองค์ประกอบสามอย่างคือ มีภาพหรือวัตถุ มีแสงสว่าง ความสามารถของดวงตา โดยมนุษย์เราแบ่งการมองเห็นได้สองลักษณะคือ การมองเห็นภาพที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง มีองค์ประกอบอยู่สามอย่างคือ ต้องมีภาพหรือวัตถุ จะต้องมีแสงสว่างส่องไปยังภาพนั้นๆ จะต้องมีการสะท้อนภาพสู่ดวงตา นั่นหมายความว่ามีแสงสว่างส่องไปยังภาพ แล้วภาพที่มองอยู่นั้นสะท้อนเข้าสู่ดวงตา เราจึงจะสามารถเห็นภาพนั้นๆได้ การมองเห็นภาพที่มีแสงสว่างในตัวเอง การมองเห็นภาพที่มีแสงสว่างในตัวเอง การมองเห็นในลักษณะนี้ เช่น แสงนีออนจากป้ายโฆษณาหรือจากจอโทรทัศน์ ภาพในลักษณะนี้จะมีแสงสว่างในตัวเอง แล้วภาพจะสะท้อนเข้าสู่ดวงตาโดยตรง จึงไม่จำเป็นต้องมีแสงสว่างจากแหล่งอื่นมาช่วย วิธีการของภาพยนตร์ วิธีการของภาพยนตร์จะแตกต่างจากวิธีการของโทรทัศน์คือ ภาพยนตร์จะมีภาพบรรจุลงในฟิล์มสำเร็จรูปแล้ว ถ้าเรานำแสงสว่างผ่านเลนส์แล้วผ่านฟิล์ม ภาพก็จะไปปรากฏที่จอภาพได้ ถ้าต้องการให้ภาพเคลื่อนไหวก็คือ การฉายภาพนิ่งทีละภาพ ภาพนิ่งแต่ละภาพจะมีภาพที่แตกต่างกันเล็กน้อย เมื่อนำมาฉายภาพนิ่งมากกว่า สิบหก ภาพต่อวินาที เราจะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ส่วนประกอบของภาพ การที่คนเราสามารถมองเห็นภาพที่จอโทรทัศน์ ลำดับแรกจอภาพจะมีการกวาดหรือการสแกนของลำอิเล็กตรอน การสแกนจะมีอยู่ตลอดเวลา การที่สายตามนุษย์มองเห็นเส้นเรียงรายจากขอบบนของจอภาพ มาจนถึงขอบจอภาพด้านล่าง เส้นนี้เรียกว่าเส้น trace หรือ raster ส่วนประกอบของภาพเรียกว่าจุดภาพ หรือเรียกว่า Picture Element จะถูกบรรจุลงในเส้น trace หรือ raster เมื่อ Picture Element มีจำนวนมากจะมองเห็นเป็นภาพ Picture Element หรือจุดภาพ Picture Element Picture Element เป็นจุดดำสลับขาว Picture Element เป็นสัญญาณทางไฟฟ้าของภาพที่ส่งมาจากสถานีโทรทัศน์ จะมาปรากฏที่จอภาพโทรทัศน์ โดยจะบรรจุ Picture Element ลงในเส้นสแกน หรือ Raster เรียงรายลงมาจากด้านบนของจอภาพ มายังด้านล่างของจอภาพ เมื่อ Picture Element หลาย ๆ จุดรวมกันเข้า ก็จะมองเห็นเป็นภาพ คุณภาพของภาพ คุณภาพของภาพหมายความว่า จากการดูภาพจากจอโทรทัศน์ ภาพที่มีคุณภาพจะดูมีความละเอียด ความคมชัดของภาพมากเป็นพิเศษ องค์ประกอบของภาพ หนึ่ง Picture Element หมายถึงจุดภาพซึ่งเป็นจุดขาวดำสลับกันไป จุดภาพจะถูกบรรจุลงในเส้นสแกนที่เรียกว่าเส้น raster โดยโทรทัศน์ระบบ PAL-B จะมีเส้น raster หกร้อยยี่สิบห้า เส้น สอง จำนวนเส้นสแกนหรือเรียกว่า horizontal line หรือเส้น trace ยิ่งจะต้องมีจำนวนมาก ก็จะให้ได้รายละเอียดของภาพสูงมาก จำนวนภาพต่อวินาที จำนวนภาพต่อวินาทียิ่งมาก การกระพริบของภาพก็น้อย ปัจจุบันใช้ระบบ PAL-B จำนวนภาพจะมี ยี่สิบห้า ภาพต่อวินาที ระยะการดูภาพจากจอโทรทัศน์ ระยะห่างจากจอโทรทัศน์ควรจะอยู่ห่างประมาณ สี่ถึงแปด เท่าของขนาดความสูงของจอภาพ การปรับ brightness หมายถึงการปรับมืดสว่าง เครื่องรับโทรทัศน์จะมีปุ่มสำหรับปรับระดับความมืด ความสว่างจะต้องปรับให้เท่ากับความต้องการของผู้ชม การปรับคอนทราสต์หมายถึงการปรับความคมหรือความเข้มของภาพ จะต้องปรับให้มีระดับพอดีของความต้องการของผู้ชม ขนาดของจอภาพ ขนาดของจอภาพจะมีหน่วยเป็นนิ้ว จอภาพมีหลายขนาดเช่น สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว หรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ขนาดของจอภาพเล็กจะมีความละเอียดของภาพสูงกว่าจอภาพขนาดใหญ่ ขนาดของจอภาพจะวัดเป็นเส้นทแยงมุม อัตราส่วนของจอภาพเรียกว่า aspect ratio คือความกว้างต่อความสูง จะมีอัตราส่วน สี่ต่อสาม แต่ปัจจุบันการพัฒนาอัตราส่วนของจอภาพอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ปัจจุบันอัตราส่วนของจอภาพรุ่นใหม่มีอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า การสแกนของลำอิเล็กตรอน การสแกนจะต้องมีการสแกนทางแนวนอนและแนวตั้ง เส้นสแกนจะมีส่วนทั้งที่มองเห็นแสงและไม่เห็นแสง ส่วนเส้นสแกนที่มองเห็นแสงเรียกว่าเส้น raster เส้น trace หรือ horizontal หรือ horizontal line หรือเส้น raster คือมองเห็นในส่วนเส้นสแกนที่เป็นแนวนอน การสแกนหรือการกวาดของลำอิเล็กตรอนจะคล้ายกับการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือจะอ่านทีละบรรทัด โดยเริ่มต้นอ่านจากริมสุดทางด้านซ้ายมือ ดำเนินการอ่านไปทางด้านขวามือ เมื่ออ่านจนจบบรรทัดแล้ว ก็จะมาอ่านตั้งต้นบรรทัดที่สองใหม่ ดำเนินการอ่านไปทางด้านขวามืออีก เมื่ออ่านจนจบบรรทัดแล้ว ก็จะมาตั้งต้นใหม่อีก การดำเนินการจะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ จนจบหน้ากระดาษ การบังคับการสแกนทางแนวนอน การบังคับการสแกนทางแนวนอนคือ การสแกนจากซ้ายมือของจอภาพไปยังด้านขวามือของจอภาพ สัญญาณที่จะมาบังคับจะต้องสร้างสัญญาณกระแสรูปฟันเลื่อย เรียกว่าสัญญาณรูป sawtooth ป้อนให้ขดลวดของ horizontal yoke horizontal yoke จะอยู่ที่คอหลอดภาพ สัญญาณ sawtooth ของด้าน horizontal ความถี่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ การบังคับการสแกนแนวตั้ง การบังคับการสแกนแนวตั้ง คือการบังคับแนวตั้งหรือแนวดิ่ง หมายถึงการทำงานสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง เพื่อไม่ให้เห็นเส้นสแกนแนวนอน สแกนทับเส้นเดิม คือเส้นแนวนอนต้องเรียงลำดับจากเส้นที่หนึ่ง สอง สาม จนครบ หกร้อยยี่สิบห้า เส้น ลักษณะที่สอง เมื่อเส้นสแกนแนวนอนสิ้นสุดที่ด้านล่างของจอภาพ เส้นที่ หกร้อยยี่สิบห้า เส้น จะต้องบังคับให้ไปตั้งต้นเส้นใหม่ ที่ขอบจอด้านซ้ายมือบนสุด สัญญาณ sawtooth จากด้าน vertical ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ วิธีการสแกน วิธีการสแกนจะมี สอง วิธีด้วยกันคือ หนึ่ง Progressive Scanning สอง Interlace Scanning Progressive Scanning คือการสแกนเส้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามลำดับจนครบ หกร้อยยี่สิบห้า เส้น วิธีการ Progressive การ Scanning มีการสูญเสียในด้านแสงสว่างของเส้นสแกนไม่เท่ากัน ในปัจจุบันจึงเลิกใช้งาน Interlace Scanning เพื่อเป็นการแก้ไขจุดบกพร่อง ระบบ Progressive Scanning จึงนำมาทดลองใช้การสแกน Interlace Scanning วิธีการดำเนินการแบ่งหนึ่งภาพหรือหนึ่งเฟรม ออกเป็นสองฟิล์ม คือมีฟิล์มคู่และฟิล์มคี่ ภาพสมบูรณ์หนึ่งภาพเรียกว่าหนึ่งเฟรม Interlace Scanning หนึ่งภาพแบ่งเป็นสองฟิล์ม ฟิล์มคี่เรียกว่า Old Film คือการสแกนเลขคี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด จนถึง สามร้อยสิบเอ็ดจุดห้า เส้น ฟิล์มคู่เรียกว่า Even Film คือการสแกนเลขคู่ สอง สี่ หก แปด จนถึง สามร้อยสิบสองจุดห้า เส้น เมื่อฟิล์มคี่ สามร้อยสิบสองจุดห้า เส้น บวกฟิล์มคู่ สามร้อยสิบสองจุดห้า เส้น จะเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า เส้น